เคยสงสัยไหมครับว่าเวลาที่เสาเข็มเนี่ยเราต่อลงไปแล้วเนี่ยมันอยู่ได้เพราะอะไรไม่ต่อลงไปแล้วมันก็จมหายลงไปเลยนะฮะแล้วการที่มีบ้านทั้งหลังเนี่ยตั้งอยู่บนเสาเข็มเหล่านั้นเนี่ยเสาเข็มมันทำหน้าที่ยังไงมันทำไมมันถึงแข็งแรงจนสามารถรับน้ำหนักบ้านได้ ในทางทฤษฎีเนี่ยเสาเข็มเนี่ยทำหน้าที่แล้วก็เกิดแรงเกิดขึ้น 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือเรื่องของ skin friction แรงที่เกิดจากผิวของตัวเสาเข็มเองที่เสียดทานกับดินนะครับ ชั้นดินต่างๆเนี่ยมันจะสัมผัสกับตัวเสาเข็ม แล้วเกิดแรงที่ต่อต้านเสียดทานกันขึ้นนะครับ เป็นทิศทางที่ตรงกันข้าม คือตัวเสาเข็มกับตัวบ้านเนี่ยก็จะผลักลงนะครับ ตัวดินเนี่ยก็เสียดทานแล้วก็ดันขึ้นนะครับ เป็นแรงแรกที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ผิวของเสาเข็ม ส่วนแรงที่2นะครับเกิดขึ้นบริเวณที่ปลายของเสาเข็มนะครับ แต่ว่าแรงนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเสาเข็มมีการตอกลงไปลึกพอนะครับ จนถึงชั้นดินดานหรือว่าชั้นทรายที่มีความแข็งพอนะครับ มันก็เหมือนเป็นการที่เราไปตั้งเสาเข็มบนวัตถุที่มีความแข็งนะครับ ก็จะเป็นแรงอีกแรงหนึ่งที่ดันตัวเสาเข็มขึ้นมาไม่ให้จมลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นการเพิ่มแรงเสียดทานให้กับเสาเข็มบริเวณผิวเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็จะดีมากถ้าทำได้ให้มันเกิดแรงเสียดทานเยอะๆนะครับ อย่างเสาเข็มเหล็กเนี่ยตัวของเสาเข็มเองเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นเกลียวนะครับ ซึ่งเกลียวเนี่ยเขาจะเรียกว่าฟิน เกลียวเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็น ยื่นออกไปนะครับ เวลาต่อลงไปหรือทำการเจาะลงไปนะครับ ก็จะเป็นการค่อยๆหมุนนะครับ ตัวเกลียวนี่ก็จะหมุนลงไปในดิน ดินต่างๆก็จะ แทรกไปอยู่ตามช่องว่างเหล่านี้นะครับ เป็นการเพิ่มแรงเสียดทานให้กับเสาเข็มนั้นได้อย่างดีเลย และปัจจุบันนะครับอย่างของเข็มเหล็กนะครับ มีการพัฒนาให้สามารถทำความยาวได้เยอะมากนะครับ อย่างเข็มเหล็กซีรีส์ D นะครับ สามารถทำความยาวได้ถึง 34 เมตร เรียกได้ว่าสามารถรองรับอาคารแบบ 4 ชั้นได้สบายๆเลยนะ อย่างในกรุงเทพอะไรเงี้ยครับ พอสามารถทำความยาวได้ถึงชั้นดินดาน หรือว่าชั้นทรายที่มันมีความแข็งแล้วเนี่ย เพิ่มความแข็งแรงให้กับอาคารได้นะฮะ นั่นก็คือการเพิ่ม end bearing เข้าไป และทั้งหมดนี้คือหลักการคร่าวๆนะครับ ในการทำงานของเสาเข็มเวลามันอยู่ในดิน มันอยู่ได้ยังไงทำไมมันไม่จมลงไปนะ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะ หรือว่าส่งให้เพื่อนก็ได้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ